ในคลิปนี้นะครับผมจะหนีตำรวจและไปแอบอยู่หลังเครื่องบินเดี๋ยวเราดูกันว่าแผนนี้จะสำเร็จหรือเปล่าสำหรับคลิปนี้นะครับผมอยู่ในประเทศ INFIN STORY มีสวัสดิการผู้เล่นใหม่เพียบจะมาคนเดียวหรือมาเป็นกลุ่มเป็นแก๊งก็สบายๆแต่ถ้าหากมาเป็นแก๊งแอดมินมีของ support ให้อีกมาเป็นแก๊งมีของพร้อมเล่นสำหรับแก๊งไหนที่กำลังหาเมืองลงมาเล่นกันได้นะครับที่ INFIN STORY ลิงก์ Discord อยู่ใต้คลิปนี้
ไอ้เหี้ยมันขับลำบากอยู่นะเว้ยไอ้สัตว์
มึงมึงไม่ต้องทำเหี้ยอะไรมึงมีแค่แบบ
อ้าวไอ้เหี้ยตรงละ พอใจยัง
มีแค่แบบ
ดับเครื่อง
เออ เออเนี่ยสวยเดี๋ยวกูจะขับขึ้นมา มึงลองปิดดิ อันนี้มึงดับเครื่องไว้นะมึงต้องดับเครื่องไว้นะโอเคปะ
โอ้โหเสียงท่อมึงนี่ไม่มีคนรู้หรอกทั้งหมู่บ้านเนี่ยเขาจะได้จะได้ยิน
เออว่ะกูก็ลืมกูก็ต้องดับเหมือนกันนะเฮียนี่ไง อันนี้มึงปิดยังกูยังไม่เห็นมึงปิดสนิทเลยวะ
เดี๋ยว กูหาท่าหมอบอยู่
ปิดแล้วมันปิดแล้ว
ปิดแล้ว
ใช่เหรอทำไมภาพกูแบบไม่สนิทวะ
อืม อืม
ยังเปิดปิดเลย อ๋อนี่ไง
มึงออกได้ไหมล่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
มึง
โอเค เอ้ยมึงว่าเนียนปะ
แล้วกูเนียนไหมล่ะ
มึงโอ้โห
มันไม่มีความว่าเนียนเลยเฮียตัวเนี้ย
กูเนียนสุดแล้ว
ไอ้เหี้ยซิก้ามึงไม่เนียนเลย
เอาเลยอย่างเพน
กูเองกูเอง
เฮ้ยกูกู กูจกเลยปะเอากูให้มึงจกเลยว่ะ
กูเอง กูเอง
ตำรวจมาปะวะ ตำรวจมาแล้วเพื่อนตำรวจมาคันเดียวว่ะเพื่อน
ซี่ไปเพื่อนรอบแรกอะ
ทำไมกูรู้สึกทำอะไรแบบนี้กูรู้สึกตื่นเต้นตลอดเลยวะไอ้เหี้ย มึงรัดเข็มขัดยัง
นั่น
อุ้ย
ทำก็
อะไรอะ
เหี้ยรถตำรวจแรงนะเว้ย
ทำงานด
ตำรวจไป airdrop อีกอ๋อ
ชิวชิวไอ้เหี้ย
เฮียรถตำรวจแรงจัด
แรงแรงแรง ไอ้เหี้ยรถตำรวจแรงกูจะถึงยางกูแตกก่อนเปล่าวะไอ้เหี้ย
ำใกล้ถึงแล้วบอก
เอ้าไอ้สัตว์
ไม่แตกหรอก เฮ้ย เหมือนลุงจีป่ะนี่
อันนี้ไม่ได้อยู่ในแผนนะไอ้เหี้ย
ใกล้ถึงแล้วบอกแล้วเพื่อน
ใกล้แล้วแต่คือกูเหมือนจะผิดแผนนิดนึงเพื่อน
ใกล้ถึงละ
ตำรวจมาดักด้วยไอ้เหี้ย
เฮ้ย เฮ้ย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 
อ้าว
อุ้ยเหี้ย
เออเฮ้ย
อ้าวผิดแผน
ถ้ากูเข้าไปตรงๆแม่งแม่งจับกูได้แน่
อ้าว
อุ้ยเหี้ยรถลื่นเลยว่ะ
ลื่นจัดเอ้ยอย่าโลกน้องอย่าโลกน้องอย่าโลกน้อง
มึงไหวเพื่อนมึงไหวอยู่แล้ว
รถลื่นรถลื่นรถลื่นมากเพื่อน ทันแล้ววะ มึงเปิดไว้ใช่ปะ
เปิดอยู่
ไป
ไม่ทันว่ะไม่ทันไม่ทันไม่ทันมึงพร้อมยังเอ็ม
เพื่อน พร้อมแล้วเพื่อน ไม่รู้อะไม่รู้อะ
<laughs> โดดน้ำนะ
กูไม่รู้มึงจะพูดอะไรกูจะโดดน้ำอย่างเดียวละ
ไหวไหว
โดดได้เหรอ
รถไม่ดับจับไม่ได้แค่นั้นแหละไอ้เหี้ย เห็นปะ ตำรวจชนนั่นน่ะ
เออว่ะลาคิมิโนโตะว่ะเฮ้ยตำรวจตกน้ำตำรวจตกน้ำเออ
ใช่หรอ
ตำรวจตกน้ำไอ้เหี้ยหายแล้วเราอ่ะน่าจะหายแล้ว
สวัสดีครับ
ไม่ใช่บั๊ก
สวัสดีครับ
เมื่อกี้รอดนะผมตกน้ำ
เมื่อกี้รอดน้ำผมตกน้ำ วิทยาสาวสองคันว่ะ มันคงบอกว่าไอ้เหี้ยนี่มาทำเหี้ยอะไรสนามบิน
สามคันเพื่อน สามคันเพื่อน
โอ้โหสามคันไอ้เหี้ย
มันรู้เหลี่ยมเราเพื่อน
โอ้ยมาแล้ว
สวยแล้วมีสวยลงสวย
สวยเหี้ยอะไร ไอ้ตำรวจพลิกตำรวจพลิกทันปะวะ
จะทะเลาะกันทำไม
ทัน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 
ไอเอ็มดูให้กูนะดูให้กูนะ
ทัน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 
ทัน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 พี่ก้า
โอเคเพื่อนอุ้ยมันเห็นแล้วนะ
มันเห็นเหรอ
เออ
ไอ้เหี้ยโอ้ยมึงไม่เบรกกูเรียบร้อยไอ้สัตว์เกือบ
โอ้ยเหี้ยมึงโค้ง มึงโค้งนานนะไอ้สัตว์
เกือบแล้วเกือบแล้วไอ้เหี้ยแต่มันไม่รู้มันไม่รู้มันไม่รู้
เรียบร้อยไปหนึ่งยาง
โอ้ยเหี้ย
โอ้ ยตำรวจสี่คันเพื่อน
ไอ้สัตว์จกปูนตำรวจสี่คันเหี้ย
มันว่างอ่ะไอ้สัตว์ขับไปได้ดอกมันหมดอ่ะ
มึง
ไปแล้วเหิน
กูว่าถ้ากูอยู่ช่องแรกอาจจะจะทันนะ
ใครชนเฮ้ย
เฮ้ยกูว่ากูกูทำได้อยู่กูทำได้อยู่
ให้กูเปลี่ยนช่อง
ไม่ได้เพื่อนยางมึงแตกเพื่อน
โอ้โหเฮียทำได้ก็เฮียแหละ ตำรวจไล่จับกูเหมือนกูไปปล้นมาเลย
เออ
มึงคิดว่าเราไหวปะกี่คันวะเนี่ยไอ้เฮีย
กูก็ไม่รู้เพื่อน
กี่คันวะเนี่ย กูต้องเอาหลุดก่อนวะ ไอ้เฮีย
กูมาขับรถหนีตำรวจอ่ะตอนเนี้ย ไอ้มันเหินไม่เป็นเว้ยพวกเนี้ย
เฮ้ยกูว่ากูอาจจะกูอาจจะอันนี้ได้นะ กูอาจจะวนไปได้นะเพื่อน
ใช่ มึงซ่อมรถเอายางมึงก่อนไหม
ไม่ซ่อมไม่ซ่อม
ของซ่อมกูมีนะเพื่อน
เฮ้ยตำรวจเจอตำรวจเจออยู่ ตำรวจเห็นตำรวจเห็น
เฮ้ยทันอยู่อยู่ไกลอยู่ไกลเพื่อน
กูได้อยู่เราได้อีกรอบได้อีกรอบ
เฮ้ย
อีกก้ามึงพร้อมนะเตรียมพร้อม
พร้อมอยู่กูเตรียมอยู่
ตำรวจเห็นอยู่ตำรวจเห็นอยู่
เออ
อยู่ไกลอยู่ไกลตำรวจอยู่ไกลลงมาเลยลงทางนี้ไปเลยลงทางนี้ไปเลยเออ
ทางตรงเลยว่ะไอ้เหี้ย เสียเวลาหน่อย ทันอยู่ว่าทันว่าทัน
ทัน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 เยอะทันเยอะ
มาแล้วจ้า
พี่ก้า ปิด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 
ปิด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 ดับเครื่อง มาปะ
เงียบกริบ
มาป่าวะ
ไม่มาว่ะ
ไม่มาเหรอ
เมื่อกี้มันเห็นนะเว้ย
เออมันเงียบ
ใช่เมื่อกี้มันเห็นอยู่แต่แต่เราเหินลงไงมันอาจจะรับสายตามไปแล้วอะมาอยู่
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
เออ
เหรอ
มาอยู่มาอยู่ เสียงมันมาแล้ว
มันอยู่ไกลๆเลยเมื่อกี้
เด็กใช่ใช่
มาแล้ว <laughs> ขับมาแล้ว
แต่ภาพ
มาสองคัน
ใช่หรอ
กูแบบ
เฮ้ยเย้มันจอดตรงเครื่องบินว่ะเอาไงดีวะ กูไปแล้วจ้า
เจาะ
กูไม่เกี่ยวครับคุณตำรวจเออ
เหี้ยมัน มันรู้เหรอ
โอ้ยมันชนแล้วโอ้ย
โอ้
สถานการณ์แล้ว
ย
โอ้
ไอ้เหี้ยนี่ก้า
ย
สถานการณ์ในรถ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
สถานการณ์เป็นไงวะข้างนอกอะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยสถานการณ์ตึงเครียด ชิบหายแล้วเครื่องบินติดเพื่อน
ดูผมเลย
เอาละไอ้เหี้ยมึงมาเปิดที่อะไรอย่างนี้เนี่ย
มันไปไม่ขึ้นแล้วเครื่องบินมันบินไม่ขึ้นแล้วเพื่อน
ใช่หรอ
ตำรวจขึ้นมาตำรวจขึ้นมา
ตัวใครตัวมาแล้วไหนไอ้เหี้ย
แกทำแน่นอนเลย
ไอ้เหี้ยชิบหายแล้ว
เฮ้ยมึงขึ้นมามึงขึ้น
เฮ้ยช่วยกูด้วยกูไปจ้า
ตัวใครตัวมาไล่เหี้ย
โอ้ ย เฮ้ยมันลงไปแล้วลงไปแล้วเขาบอกลงไปแล้วกูไม่เกี่ยวเลยเฮ้ย
ไอ้เจ้ากูรอดเปล่า
เฮ้ย
กูบอล
ไอ้เหี้ยตำรวจมา
กูรอดกูรอดกูรอด
ไอ้เหี้ย
พี่ก้าวไปโดนจับผมมาละ
ที่คุกหัวโตได้มึง
กูกูตกกูกูตกตึกตายเนี่ยแต่กูไม่โดนจับ กูไม่โดนจับกูไม่โดนจับอุ้ยอุ้ย
เนี่ยไอ้เหี้ยกูต้องเปิดร่างก๊อตละไอ้เหี้ย
อุ้ย มี
หนี
อุ้ย
คนเห็น
ตำรวจ
ไอ้เหี้ยตำรวจตามเพื่อน
ตำรวจตาม
มีคนเห็นกูหายละ
กูต้องเปิดร่างก๊อตหนีตำรวจแล้ววะ
ไอ้เหี้ยไปไอ้ก็ขับเครื่องบินโคตรโง่ไอ้สัตว์
เหี้ยแล้ว
เฮียชิบหายเดี๋ยวกูคุยกับเขาแป๊บนึงไอ้เหี้ยมีคนเจอกู
กูโดนจับมาแล้วอะมึงอะไม่น่ารอดหรอก
อุ้ยเหี้ย
นี่นี่นี่เหินก้อนเหินก้อนไงเพื่อนเหินก้อนเหินก้อน
เหินก๊อตเหินก๊อตเหินก๊อต
นี่เป็นไง ไอ้สัตว์แอบแอบแอบ
เฮ้ยตำรวจติดบนหลังคาเฮ้ยต้นไม้เหรอ
แอบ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 
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรยังไงอะไรไอ้สัตว์
มันออกมายังไงวะไอ้เหี้ย เฮ้ยกูรู้กูรู้เดี๋ยวมึงดูกูจะใช้เหลี่ยมกูดู กูจะล่องหนให้มึงดู เหมือนล่องหนนะ
อะไรกัน
เหมือนล่องหนนะมึงเคยเห็นปะ
เออไปบ้านคนรวยดิ โซนนั้นอะ
เห็นเปล่าวะ
งงไอ้สัตว์งง ไอ้เหี้ย
<laughs> ไอ้
ไอ้เหี้ยนายกเสียงดังไอ้สัตว์เสียงโคตรดังเลยอะ
เออเหี้ยเสียงท่อลั่นชิบหายเอ้ย
เออมึงแบบทำแบบปกติชาวบ้านไม่ได้เลยนะ ตาตา
มึงดูไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ยจัดมา
กูจกปูนนะไอ้เหี้ย
ไอ้ห้าคันตำรวจว่างอ่ะว่างจัดอ่ะเออ
มาชุบกู
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตำรวจชนขอซ่อมขอซ่อม
หมอมาชุบก
โอ้ยตำรวจชูนครับขอซ่อมครับ ไอเอ็มมึงมีกล่องวะมีกล่องวะ
มีกูมีกล่องกูมีกล่องเพื่อนกูมีกล่อง
ขอซ่อมครับ
กูเองกูเอง
โห
กูเองกูเองกูเอง
นี่น่าจะคดีร้ายแรงนะครับเนี่ย
เราต้องได้ไงวะไอ้เหี้ย
ผมจกปูนกองเดียวนี่ไล่ผมทั้งตำบลเลยเหรอ
ร้ายแรงครับร้ายแรง
โอ้โห
เดี๋ยวซ่อมให้ครับ
เล่นเอาเครื่องบินมาขนาดนี้
กูเองกูเองเพื่อนกูเอง
ต้องมาทั้งสอนอเหมือนกันค่ะ
โอ้โห
ไอ้จีมึงขึ้นเลยมึงขึ้นมึงไปเลยเพื่อน
มันไอ้เหี้ยมึงมึงต้องขึ้นมึงชิปอีมึงชิปอี
เอา
ชิปอีกันดิ ไอเอ็มขึ้นขึ้นขึ้นด่วนกูไม่อยากให้มันยิงยางเร็วๆ
ไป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 
ไปแล้ว กูไม่ยิงยางด้วย โอ้ยเหี้ยตำรวจเยอะจัด
ไอ้คนเหลือหรอ
อุ้ยอย่าอย่า
อย่าอย่าอย่าเหี้ย
ไล่เข็มขัดยัง
ตัดแล้วเพื่อน หลอดแล้วมั้งเนี่ย
ไม่รอดไม่รอดมันน่าจะตามมาอยู่โอ้ยหมดแล้วเหรอ
มึงอย่าไปเส้นหลักดิเพื่อน easy จัด
ยังมาอยู่ไอ้เหี้ยอีซี่เหี้ยอะไร
โอ้ยที่มันตามสูตรเลยมั้งน่ะ
อุ้ยไอ้เหี้ย
รถมันแรงไงวะ
พวกมึงมีตำรวจมีตำรวจชนถังน้ำมันตายตรงนี้
รถตำรวจแรงอยู่นะ ใช่เหรอ
ใช่เหรอ
เออเออ
เฮียคนโง่เลยแล้วล่ะ
อุ้ยเหี้ยกูนี่เหี้ยละ
ไอ้จีทำเฮียอะไรอ่ะ
กูดับเครื่องก่อนท่อกูลั่นเกิน
นี่ไอสัตว์เจอวิชานินจากูเฮีย นี่ มันไม่ได้ยินเพื่อน
เบิ้ลเบิ้ลท่อไหม
เฮ้ยมันกลับมาว่ะ กลับมาว่ะ
เฮ้ยตำรวจไม่รู้ตำรวจไม่รู้ตำรวจไม่รู้
มันไม่เห็นจริงเหรอวะ
รู้ว่าวะ
ไม่รู้เพื่อน
มึงอยากเล่นเฮ้ยเฮีย
เฮ้ยเฮ้ย
ไอสัตว์เอ้ย
มันจะจะมาจิ้มพุงหญ้าอยู่ไอ้เหี้ย เราต้องใส่เหมือนปฏิหารแล้ววะเพื่อน
เหมือนปฏิหารเลยเหรอ
เออ
มันง่ายไปอะดิ
โอ้ง่ายไปอีกอะ
ใช่กูชอบอะไรยากๆด้วยดิ
มึงเกือบเกมแล้วเมื่อกี้เอาตำรวจไปชนมึงไม่ได้ซ่อมนะ เย็ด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 
โอ้ยเฮียไม่เย็ดละไม่เย็ดละ
เรียบร้อยอย่างหนึ่งสอง
หลบมุม
น่าเสร็จกู
นี่
มึงจะขับมาแถวนี้อีกเหรอ
กูขับหน้าโรงพยาบาลดิ
โอ้ยเฮียตรงนี้อะไรเนี่ย
อะไรอะไรอ่ะ
มันไม่ได้อยู่ในแผน
นี่ไงเพื่อนตรงนี้แหละ เปิดทางรอดเราเย็ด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 
บนหลังคาบนหลังคาไม่ถึง
โอ้ยเพื่อนสองคันเพื่อน เฮ้ยตรงไปหนึ่งคัน ลงลงสะพานหนึ่งคัน
โอ้ยเฮีย
อันนี้ เจอกูเฮียงงดิสัตว์
เฮ้ยมาอยู่มาอยู่มาอยู่
ตามมาเพื่อน ไอ้เฮียได้ตามตูดเราคันแบบ เป็นชั้นชินเลยคันเนี้ย ตำรวจชนอ่ะตำรวจชนอ่ะ อะไรอ่ะเป็นใหม่เหรอ
แผน เป็นไง มันทำให้กูสามารถเข้ามุมได้ง่ายขึ้นเพื่อน
ไอ้เฮียแม่งโอ้ยเฮีย ไม่กล้าเคเวอร์ว่ะไอ้สัตว์ลาสุด
<laughs>
ตามมาแล้วเพื่อนมากเสียหลังมาก
ของซ่อมมันซ่อมนานปะ
ไม่นานไม่นานก็นานอยู่อ่ะ
โอ้ยเหี้ยดิสรุปนานหรือไม่นานวะ
<laughs> เฮ้ยกูว่าน่าจะรอดเฮ้ย ไอ้เหี้ยซ่อมนานอยู่นะก็ไม่นานเท่าไหร่ว่ะเออว่ะก็ก็ถูกของมันอ่ะ
เออ
อะไรวะสรุปนานหรือไม่นานวะ
ก็ไม่นานเท่าไหร่ ตำรวจรู้ป่าวะ ไอ้เหี้ยเอ้ยแผนแตกไอ้สัตว์แม่งมันรู้ได้ไงว่ามันเห็นมึงไหวสิกา
มัน
มันเด่นๆเลยเพื่อนตรงนั้นอ่ะ
มันแบบขับ ขับมาแบบขับมาจ่อตูดแล้วก็ยิงเอ้ยนี่ไงอยู่บนเครื่องบินคันนี้เครื่องบิน เหลือเชื่อจริงๆแม่งมันตาม
ไอสัตว์กูถุงเดียวแม่งไล่กูทั้งสอนอไอ้เหี้ย
เออ
อุ้ยเหี้ยกูขับมาหามันเหรอ
เฮ้ย
เอาเอาเอา
แล้ว เย็ด
เฮ้ยเฮียตำรวจสวยว่ะไอ้เฮีย
ตำรวจเล่นเป็นในสัตว์
โอ้โห
ไปแล้วหนึ่งยาง
โอ้ยยางหน้าสู้ชีวิตว่ะเพื่อนมึงคิดว่าเราจะเกมปะ
เหลือยางเดียวนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ยเอ็ม
เรียบร้อยยางเรียบร้อย
มันไม่มีทางจะรอดหรอกเพื่อน
ฮะ
มึงเลขอะไรเพื่อนเดี๋ยวกูเอาปูนให้
ไม่ต้องไอ้สัส
เอ็มนี่คือวิธีรอดสุดท้ายของเราไม่เชื่อกู
กู เลย
เนี่ย
กูได้กิ๊บปูในมือไปแล้วสองถุงเลย
เอาไอ้เหี้ย ปูนถุงเดียวไล่ทั้งอำเภอ
ปูนถุงเดียวต้องใช้เครื่องบินหนีเลยเหรอครับ
เรียบร้อยกูตาย
ใช่